بسم الله الرحمن الرحيم.
하지 마세요.
Sini sini tak boleh.
เอาลาเป็นนักล่าท้าผีชาวอาหรับ พาผู้ชมสำรวจสถานที่รกร้างที่เต็มไปด้วยประวัติความเฮี้ยน แต่ละสถานที่ก็มักจะมีเรื่องเล่าที่ทำให้ต้องหยุดหายใจ ครั้งนี้เขายืนอยู่ในโรงแรมร้าง ใกล้เมืองที่มีคนลือกันว่าผีดุที่สุด และคอยหลอกหลอนผู้มาบุกรุก ทุกย่างก้าวของเขาในตอนนี้จึงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง
شوف الكشاف كيف مو طبيعي. طبعا نسيت انزل لكم حساب المغامر ابو حسام.
เพียงเริ่มต้นการสำรวจ ไม้ที่เหมือนเป็นขอบประตู จู่ๆก็ล้มลงกับพื้น เหมือนกับมีอะไรบางอย่าง คอยจ้องและต้อนรับเขาอย่างไม่เป็นทางการ
يا جماعة والله المنظر مرعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
ทันใดนั้น ผ้าที่วางอยู่ตรงสุดของทางเดิน จู่ๆมันก็ลอยขึ้นได้เอง ทำเอาอาเลาะใจเต้นแรง ด้วยความกลัว เขาจึงรีบหนีไปสำรวจชั้นอื่นก่อน หวังว่าจะปลอดภัยมากกว่านี้
من شر ما خلق. بسم الله.
แต่ยิ่งอยู่นาน สิ่งลี้ลับก็ยิ่งแสดงตัวให้ชัดเจนขึ้น อย่างในตอนนี้ที่มีเงาดำโผล่หน้ามามองเขาอย่างน่ากลัว ตามด้วยวัตถุสีดำเคลื่อนไหวแปลกๆ สร้างความขนลุกให้กับเขายิ่งขึ้นไปอีก ถึงจุดนี้พี่แขกเอาลาจึงขนลุกเกินจะทน ต้องรีบหนีออกจากโรงแรมอย่างเร็ว
لا إله إلا الله.
ชายคนนี้ได้หลงทางอยู่กลางป่า เขาพยายามหาทางออกจากที่นี่ แต่ระหว่างนั้นเจ้าตัวก็รู้สึกได้ว่าตนเองไม่ได้อยู่ในป่าเพียงลำพัง เนื่องจากได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ทั่วพื้นที่ จึงได้ส่องไฟตามหาเสียงนั้น เผื่อว่าเป็นคนหรือเจ้าหน้าที่ ก็อาจจะขอความช่วยเหลือได้บ้าง ทว่าสิ่งที่ชายหนุ่มได้พบนั้น กลับทำให้เขาต้องกลัวยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เนื่องจากสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเป็นเหมือนตัวประหลาดอะไรบางอย่าง ที่มีลักษณะสีดำทั่วทั้งตัว อีกทั้งแววตาก็ยังส่องแสงวิบวับในความมืด ตัวของมันดูสูงชะลูด สิ่งนั้นกำลังทำท่าทางลับๆล่อๆ เหมือนว่ากำลังหาอะไรบางอย่างกิน ก่อนที่มันจะสังเกตเห็นชายหนุ่ม ตัวประหลาดจึงค่อยๆลุกขึ้น พร้อมกับจ้องมองมาที่ชายหนุ่มอย่างเอาเรื่อง โชคดีที่มันนั้นเปลี่ยนใจแล้ววิ่งหนีกลับหายเข้าไปในป่า จึงถือได้ว่าเขารอดตายแบบหวุดหวิด ดีได้รับแจ้งจากเจ้าของสวนข้าวโพดแห่งนี้ ว่าทุกๆคืนในสถานที่ดังกล่าว มักจะมีเสียงแปลกๆดังขึ้น ซึ่งเจ้าของสวนก็มั่นใจว่านั่นไม่ใช่เสียงของสัตว์ปกติทั่วไป เพราะบางคืนเขาเองนั้นก็มักจะเห็นเงาดำปริศนากระโดดเข้าออกบริเวณของสวนอยู่บ่อยครั้ง ดีจึงได้รับปากว่าจะลองช่วยตรวจสอบดู เธอจะใช้เวลาทั้งคืนอยู่ในสวนแห่งนี้เพื่อตามหาเจ้าของเสียงและเงาแปลกๆที่ว่า
And he's every time that happens, he hears these strange animal but not animal noises. And he says he sees a lot of things darting in and out, shadow figures, all that stuff. So here we are. What was that? I heard something. I hate cornfields, dude. I hate them.
จนเวลาได้ผ่านไปสักช่วงหนึ่ง ดูเหมือนว่าตอนนี้ดีเองก็จะจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ สิ่งนั้นเป็นเงาตะคุ่มอยู่บริเวณด้านหน้า ก่อนที่จะหลบหายเข้าไปในไร่ข้าวโพดอย่างรวดเร็ว
What the hell is that? What the hell is it doing?
Shh. I'm done. Oh my god, it just made a noise. No.
เมื่อเห็นสิ่งนั้นเข้า ดีก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ทำได้เพียงวิ่งหนีออกมาจากพื้นที่ดังกล่าว โดยไม่สนใจว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นคืออะไร คุณผู้ชมคิดว่ารูปร่างสีดำนั้น จะใช่ผีหรือปีศาจหรือไม่ครับ
What the hell is it doing? Shh. I'm done. Oh my god, it just made a noise. No.
สถานที่แห่งนี้ อาเมอร์ต้องท่องบทสวดในทันทีที่เข้ามาถึง เขารู้สึกได้ว่าที่นี่อาจจะมียินอาศัยจำนวนมาก และยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดี เขาก็เกิดอาการหวั่นๆ เนื่องจากได้ยินเสียงพิลึกดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เริ่มสงสัยว่านั่นอาจจะเป็นเสียงของยิน จึงได้รีบวิ่งขึ้นไปตรวจเช็คดู
واضح ان البيت يعني مو مهجور من زمان، لأن فيه كهرب. في صوت، سمعت الصوت؟ في صوت، في شيء فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ان في شيء فوق. بسم الله الرحمن الرحيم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 .
ที่ด้านบนนี้ท่ามกลางความมืด อาเมอร์ได้ส่องไฟไปกระทบเข้ากับรอยมือสีแดง ลักษณะดูคล้ายจะเป็นเลือด แปะอยู่ตรงกลางเสาต้นหนึ่ง เขาสงสัยว่านี่อาจจะเป็นรอยมือของยินก็เป็นได้ ระหว่างสำรวจต่อไป ก็ได้ยินเสียงของใครบางคน มันทำให้เขารู้สึกตกใจมาก แต่ก็ต้องฝืนใจวิ่งตามไปดูที่ต้นเสียง
أدري حسيت إن في شيء فوق، ما أدري وشو. بسم الله، كنا طلع لي هنا. شوف الطبعات، أعوذ بالله التمات من شر ما خلق. وش الطبعات غريبة. بسم الله، أعوذ بالله التمات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
จนกระทั่งเห็นรูปร่างของใครบางคนโผล่ออกมาพร้อมกับการส่งเสียงขู่ แถมยังมีเสียงเคาะที่ดังไปทั่วบริเวณ สุดท้ายอาเมอร์ก็ทนไม่ไหว ต้องรีบถอยออกมาจากตึกแห่งนี้ก่อน
والله في أشياء غريبة تصير هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله تمات من شر ما خلق. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. خلنا نشوف وش ذا. بسم الله الرحمن الرحيم. آه!
بسم الله الرحمن الرحيم.
บ้านร้างหลังนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองด้วยประวัติความเป็นมาของมันที่เป็นที่เลื่องลือกันว่ามักจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเรื่องราวมาถึงหูของทีมงานช่องชามอสพวกเขาจึงได้ยกพวกกันมาพิสูจน์ดู แต่การมาสำรวจในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆนะครับปกติแล้วพวกเขาจะเดินสำรวจไปทั่วทว่าครั้งนี้ทีมงานได้ตัดสินใจตั้งกล้องไว้ตามจุดต่างๆแทนคล้ายกับว่ายังไม่มั่นใจในความปลอดภัยของสถานที่
E vamos ver se elas capturam alguma coisa. É, a gente não vai deixar o local, porque aqui é, um, é o centro da cidade, pode vir morador de rua.
จนกระทั่งเมื่อตกดึกกล้องที่พวกเขาวางเอาไว้ก็สามารถจับภาพแปลกๆเอาไว้ได้เช่นบานประตูที่ดูเหมือนจะเลื่อนเองนอกจากนี้ก็ยังมีลิ้นชักที่มันได้ฝืนตัวออกมาโดยอัตโนมัติ ยิ่งดึกแล้วเหตุการณ์พอโตไกส์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่ที่พีคที่สุดก็คือกล้องตัวนี้มันได้จับภาพรูปร่างของใครบางคนที่มีลักษณะผมยาวรุงรัง หน้าตาดูไม่เป็นมิตรโผล่ออกมาชำเลืองมองอยู่ช่วงหนึ่ง จากนั้นหัวดังกล่าวก็หายไปในความมืด ไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นผีหรือโฮมเลสที่แอบมาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขายืนยันว่าการสำรวจเบื้องต้นตั้งแต่ตอนก่อนที่ฟ้าจะมืดก็ไม่ได้พบเห็นหรือเจอใครดังกล่าวเลย คลิปต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงที่คนประสบพบเจอมาได้นำมาเล่าให้กับทางช่องนี้ได้ฟัง และทีมงานของช่อง Two Horror Story พี โอ วี ก็ได้นำเรื่องของเธอมาทำเป็นหนังสั้น โดยเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เธอกำลังนั่งแก้งานจนถึงดึกดื่น ก่อนที่จะผล็อยหลับไปแบบไม่รู้ตัวหลังจากนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแต่เมื่อมองไปที่ประตูแล้วหญิงสาวก็เกิดอาการตกใจเล็กน้อยเนื่องจากได้เห็นขาปริศนาของใครบางคนกำลังมายืนอยู่ที่หน้าห้องของเธอ
Eh. Abang Jamil eh? Abang Jamil nak apa? Hello?
เธอคิดว่านั่นอาจจะเป็นเพื่อน จึงได้พยายามเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ละสายตาไปได้เพียงครู่เดียว จู่ๆขาคู่นั้นก็ได้หายไป แล้วก็มีรูปร่างของใครบางคนที่สวมชุดสีขาวนั่งอยู่ตรงนั้นแทน
Eh, ya Allah.
เธอตะล่อมไปดูใกล้ๆด้วยความกล้ากลัวกลัว แต่ทว่าก็ไม่พบเจอกับใครตรงนั้นแล้ว ก่อนจะได้ยินเสียงร้องไห้ คล้ายใครกำลังมีปัญหาทุกข์ใจ จึงว่าจะลองเดินเข้าไปช่วยเหลือ
Eh, eh Kak Mia. Kak Mia. Ya Allah, Kak Mia. Awak ni buat saya takut je, Kak Mia. Kak Mia dah lah. Jom masuk rumah saya, Kak Mia.
ระหว่างที่เธอกำลังเปิดประตู พอหันกลับไปแล้ว ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็เปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าที่เวอะหวะชวนหน้าขนลุกเป็นอย่างยิ่ง
Dah, dah, dah. Jom, jom, jom. Sini, sini. Okey, come. Sini, sini Kak Mia.
กล้อง ซี ซี ที วี ของโรงแรมแห่งหนึ่ง จับภาพของผู้ชายกำลังเปิดประตูห้อง จะเข้าไปเก็บของเพื่อเช็คเอาท์ จะเห็นได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีท่าทางแปลกๆ ยืนอยู่ข้างหลังของเขา ใครเห็นตอนแรก ก็คิดว่าหญิงสาวคนนี้ อาจจะเป็นแฟนที่รอเข้าห้องพร้อมกับชายหนุ่ม เพราะเธอเดินตามเขาเข้าไปในห้องทันที จนกระทั่งในเวลาต่อมาเขาก็เดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง แต่ทว่าหญิงสาวดังกล่าวไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นอีกเลย ถ้ามันเป็นเรื่องราวปกติ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็คงไม่นำเทปมาเปิดย้อนดูนะครับ น่าคิดว่าหญิงสาวคนนี้ จริงๆแล้วเป็นผีหรือเธอคือเหยื่อที่ถูกกระทำอะไรบางอย่าง แล้วกระเป๋าใบนั้นมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ เนื่องจากไม่มีใครพบเห็นหรือรู้จักเธอเลย คลิปต้นฉบับไม่ได้เบลอหน้านะครับแต่ทางเราก็ต้องเบลอเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องถามว่าคุณผู้ชมคิดว่ายังไง การทำงานเป็นแพทย์นอกจากจะต้องเผชิญหน้ากับคนไข้แล้วสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับต่างๆเนื่องจากโรงพยาบาลเองก็เป็นสถานที่อันดับต้นๆที่มีคนเสียชีวิตมากมายในแต่ละวัน นายแพทย์คนหนึ่งรู้สึกว่าคืนนี้มีอะไรแปลกๆจึงต้องเดินออกไปตรวจเช็คดูแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่เขาคิดเพราะได้มีลูกโป่งใบหนึ่งลอยตามเขามาตั้งแต่ที่เขาออกมาจากชั้นสี่แล้วมันทำให้เขารู้สึกหนาวๆร้อนๆ ไม่เพียงเท่านั้นแพทย์หญิงที่กำลังอยู่หลังกล้องเธอก็ยังบอกอีกว่าคนไข้ในเตียงที่ห้าเองก็ได้พูดกับเธอว่ามีพลังงานบางอย่างสัมผัสที่ขาของคนไข้ของเธอด้วยเช่นกัน
¿Qué pasa?
Mirá el lobo. Salí de la pieza de las cuatro, no sé qué cosa, cuando salí tenía el lobo atrás. Cuando vine para acá.
La pibita de la cama siete me dijo que, que le tocaron la pierna, que le apretaron la pierna.
¿Qué?
Ay, mierda, se viene para acá.
Pero se viene para acá, pelotuda.
ระหว่างนั้นเองลูกโป่งที่ลอยอยู่ตรงหน้าทางเดินก็กำลังลอยเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆแม้ว่าจะเดินหนีกลับเข้าไปในห้องแต่ลูกโป่งดังกล่าวก็ยังคงลอยตามมาอย่างไม่หยุดเหตุการณ์นี้ทำให้พวกเขาแทบเสียสติจนไม่มีแก่ใจจะทำงานอีกต่อไปหรือบางทีแล้วสิ่งที่สัมผัสขาคนไข้กับพลังงานที่บังคับลูกโป่งใบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกันก็เป็นได้
¿Está prendido el aire algo?
¿Qué sé yo? Sí, creo que sí.
Tomátelo. Vamos para adentro, boludo.
No, me fui a la mierda, la concha de la lora.
No, la concha. ¿Ves?
No. Ay, la concha de la lora. ¡Ay, la puta que te parió!
No, está...
คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมที่หมอทั้งสองคนอาจจะแค่ทำคอนเทนต์กันเอาสนุกสนุก
¿Está prendido el aire algo?
¿Qué sé yo? Sí, creo que sí.
Tomátelo. Vamos para adentro, boludo.
No, me fui a la mierda, la concha de la lora.
No, la concha.
การล่าท้าผีในสถานที่รกร้างยังคงเป็นสิ่งที่นิยมในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าสูงและพวกเขาก็ทำกันอย่างเป็นมืออาชีพ โอปป้าหนุ่มเกาหลีนามว่าโตชิว่าไมคอลก็เป็นหนึ่งในนักล่าท้าผีชื่อดังจากเกาหลีใต้และคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เขาได้เดินเข้าไปยังหมู่บ้านร้างซึ่งในนั้นก็เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่ร่ำลือกันว่าผีเฮี้ยนจัดจนแทบไม่มีใครกล้าผ่านเลยในช่วงกลางคืน เดินค้นหาเพียงไม่นานหนุ่มโอปป้าก็พบเจอเข้ากับพิกัดเป้าหมายเขาจึงไม่รอช้าได้เดินย่างเท้าเข้าไปด้านในในทันที ก่อนที่จะถูกต้อนรับด้วยเหตุการณ์พอร์ตไกส์เมื่อจู่ๆบานประตูด้านหน้าได้เปิดปิดเองอย่างน่าสงสัย
뭔 소리야? 어? 누구, 누구세요? 어? 오! 와!
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังทำใจดีสู้ผีแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจด้านในต่อ ระหว่างนั้นเองก็เริ่มมีเสียงแปลกๆดังขึ้นอยู่ตลอดเวลาเขาสารภาพว่ามันทำให้เขาหลอนอยู่เป็นช่วงๆ
하지 마세요. 와! 와! 여긴 내가 낄 자리가 아닌가? 여긴 내가 낄 자리가 아닌가 봐. 어, 아이씨.
จุดนี้หนุ่มโอปป้าได้สังเกตเห็นถึงเดือยลูกบิดประตูที่มันเริ่มขยับเองได้แบบแปลกๆเหมือนกับว่ามีใครพยายามจะเปิดประตูบานนี้แต่แน่นอนว่าเบื้องหลังนั้นเขากลับไม่พบเจอกับใครอยู่เลย
저 여기 문.
เรื่องราวนี้เริ่มพิลึกมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อท่อนเหล็กบนพื้นจู่ๆมันก็สามารถขยับได้เอง รวมไปถึงโหลพลาสติกที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหน้าที่มันเคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ เมื่อเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันก็ยิ่งเคลื่อนไหวแรงขึ้น จนหนุ่มโอปป้าต้องถอยหลังมาตั้งหลัก
뭔 소리야? 어? 어? 와! 어! 아, 잠깐만요. 와!
เมื่อออกมายังด้านนอกอีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นในคราวนี้ กลับทำให้ต้องผวาหนักมากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากได้เห็นเงาดำปริศนากำลังเดินอยู่ด้านบนของโรงแรม หนักไปกว่านั้นก็คือมันไม่ได้มีเพียงเงาเดียว แต่มีด้วยกันถึงสองเงา มันทำให้เขาสงสัยว่านั่นเป็นคนไร้บ้านหรือผี ชายหนุ่มจึงได้กลับเข้าไปสำรวจอีกครั้ง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ต้องชะงัก เมื่อเบื้องหน้าของเขาได้ปรากฏเงาสีดำอีกหน สิ่งนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นมา ก่อนที่จะค่อยๆหายกลับไป จนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว และต้องใส่เกียร์หมาหนีกลับบ้านอย่างรวดเร็ว
거기 어! 아! 아!
ในเม็กซิโกจะมีสวนสนุกร้างชื่อดังอยู่แห่งหนึ่ง มันเป็นแหล่งนิยมของวัยรุ่น และยูทูบเบอร์ที่ชอบสถานที่รกร้าง ลูอิสจึงได้ชักชวนทีมงานให้ลองมาสำรวจสวนสนุกดังกล่าวดู บริเวณทางเข้า ทุกคนจะได้พบกับหุ่นสโนไวท์ในเวอร์ชั่นที่หลอนน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก
Sí. ¿Sí escuchaste eso? <laughs> Ya son mis nervios.
Oye, se escuchó como una voz, ¿no?
Sí, ¿verdad?
Sí.
Recuerden que esta Blancanieves se caracteriza porque va aquí.
หลังจากนั้น ก๊วนชายหนุ่มก็พากันไปตรวจสอบยังข้างในปราสาท พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนพบเจอกับรูปปั้นม้าลายที่ดูสยองแปลกๆ ขณะที่กำลังสำรวจอยู่นั้น จู่ๆรูปปั้นม้าลายตัวดังกล่าว ก็ได้โยกและล้มลงไปราวกับว่ามีใครมาเขย่ามัน แน่นอนว่ามันทำให้ลูอิสสงสัย จนต้องวนกลับไปดูอีกครั้ง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
No, sí, este caballito me dio susto.
เกือบครึ่งชั่วโมงที่ลูอิสและทีมงานวนอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขาได้พบเจอกับเครื่องเล่นสไลเดอร์ ว่าแล้วก็ขอเข้าไปสำรวจสักหน่อย ถึงแม้มันจะแคบจนน่าอึดอัดมากก็ตาม
Ya.
Exactamente ahí en donde bajan.
Sí, no, de ahí está roto.
Sí. ¿Cómo ves? ¿Entras con la cámara?
¿Eh?
¿Entras? No manches.
¿Escuchaste algo?
Escuché algo atrás de...
ทั้งหมดช่วยกันตรวจสอบจนถึงช่วงสุดท้าย ลูอิสก็ได้สังเกตเห็นรูปปั้นบางอย่างกำลังเกาะอยู่บนยอดของกำแพง ซึ่งมันก็ดูน่ากลัวยังไงบอกไม่ถูก กลัวมันจะลุกขึ้นมาวิ่งไล่เหยียบพวกเขา ตัดสินใจจึงได้ปีนขึ้นไปด้านบน เพื่อถ่ายรูปปั้นนั้นเอาไว้แบบชัดๆ ให้รู้ไปเลยว่ามันไม่มีอะไรนอกจากอุปทาน ก่อนที่การสำรวจของพวกเขาจะจบลงเพียงเท่านี้
Bueno, pues ya subí aquí arriba. Y
หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ